สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็กลับมาพบพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้ยินข่าวมาว่าคุณแม่อินเพิ่นฝันค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นฝันเพิ่นก็ฝันแบบนี้ล่ะค่ะ เพิ่นก็ได้ลอตเตอรี่2ใบค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ฝันแบบเก่าค่ะ นุชน้อยก็เลยบ่พลาดที่สิพาท่านผู้ชมนี่มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณแม่อินค่ะ ว่าเพิ่นสิฝันจั่งใด สิมีโตดีโตเด็ดโตใดฝากท่านผู้ชมแหน่ ณ ตอนนี้นุชน้อยนำโชคก็ยืนอยู่บริเวณบ้านของคุณแม่อินแล้วค่ะ ก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณแม่อินพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
ะ
<chuckles>
ะ
ค่ะ งวดนี้ก็ได้ยินว่าคุณแม่นี่ฝันค่ะ ฝันเด็ดฝันดี ได้ยินข่าวมาเนาะค่ะ ว่างวดที่แล้วนี่คุณแม่ก็หมานค่ะ งวดนี้ก็ได้ยินข่าวมาอีกค่ะ ว่าคุณแม่นี่ฝัน ก็เลยสิพาท่านผู้ชมนี่มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณแม่ค่ะ ว่าคุณแม่นี่สิฝันจั่งใด มีความเป็นไปเป็นมาแบบใด สิมีโตดีโตเด็ดโตใดฝากท่านผู้ชมก็ขอให้คุณแม่นี่เว้าความฝันให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
ฝันว่าเขาสร้างบ้าน ไปทางใดก็เห็นแต่เขาสร้างเรือนสร้างซาน
ค่ะ
ก็เลย ก็คิดว่าเที่ยวนี้คือสิมีห้าอยู่นะ <chuckles>
สิมีหาอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ
มักแม่นบ่
ค่ะ
มักอยู่ งวดที่แล้วก็ยังมัก ก็ถูกอยู่
งวดที่แล้วก็ถูกติซั้นค่ะ
ถูกอยู่
ได้จักใบคะ
ได้สองใบนี่ล่ะ
ค่ะโอ้หมานเนาะ
โอ้ ได้ลอตเตอรี่ 2ใบเนาะค่ะ
มีสองใบค่ะ
เลข งวดที่แล้วนี่คุณแม่ฝันหรือว่าจั่งใดคะ
ก็ อั่น ฝันอยู่ ฝัน
ฝันว่าจั่งใดคะ
ฝันก็นี่ล่ะ แบบว่าไปเที่ยวไปหยังอะเห็นแต่เขาสร้างบ้านสร้างหยังคือเก่า
งวดก่อนก็ฝันเห็นเขาสร้างบ้านเนาะค่ะ
ฝัน เออ
บัดนี้คุณแม่นี่ได้เลขจากไสมาคะคือได้ถูก
ก็มันถูกกันกับไทบ้านนี่ล่ะ แบบว่ามันเข้ากันก็เลยซื้อ เขามัก เราก็มักคือกัน
ค่ะ
อ๋อ ฝันว่าได้สร้างเรือนสร้างซาน เห็นเขาสร้างเรือนสร้างซาน ผัดไปเล่นนำหมู่แม่นบ่คะ
แม่น
ไปเล่นนำเพื่อนข้างบ้าน เพิ่นเว้าหยังให้ฟังคะ คือได้ว่าเลขตรงกัน
เพิ่นว่ารถเพิ่นหาย บัดนี้ก็เลขทะเบียนรถเพิ่น 353น่ะ
อ๋อ เพิ่นว่าเลข เพิ่นว่าเพิ่นฝัน
มันก็เลย <chuckles> ตรงกันก็เลยชวนกันซื้อ
ว่ารถเพิ่นหายบ่คะ ลอตเตอรี่ก็มาขายพอดีเนาะค่ะ ก็ซื้อแบ่งกันแม่นบ่คะคุณแม่
ซื้อแบ่งกัน
อ๋อ เลข53งวดว่างหั้นก็คิดมักซื่อๆแม่นบ่คะ
คิดมักซื้อน่ะ <chuckles>
ก็พอดีไปตรงกับเขาฝันแม่นบ่คะ
ไป พอดีตรงกันกับ มันตรงกันก็เลยมักก็เลยซื้อเอานะ
ถือไปนำกันนะคะ
ถูก
ซื้อไปนำกัน
ค่ะ คนสิมีดวงเนาะค่ะท่านผู้ชม บ่ต้องอิหยังมากมาย ฝันเล็กๆน้อยๆค่ะไปถูกกับหมู่ก็ถูกเลขมักมันก็หมานโลดเดะค่ะ
อือฮึ
คันคนสิมีดวงก็ต้องหมาน
บัด
อือฮึ
<chuckles>
อืม
งวดนี้คุณแม่ก็ฝันว่าได้เห็นคนเขาสร้างบ้านสร้างเรือนอีกแล้วแม่นบ่คะ
แม่น
สร้างหลายบ่คะหลายหลังบ่
เห็นหลังเดียวนั่นล่ะ
เห็นหลังเดียวบ่คะ หลังน้อยหรือหลังใหญ่คะคุณแม่
หลังใหญ่
บ้านชั้นเดียวหรือสองชั้นคะ
บ้านชั้นเดียว
บ้านชั้นเดียวหลังใหญ่ค่ะท่านผู้ชม คิดว่าในความฝันนี่เป็นบ้านเจ้าของหรือบ้านผู้ใดคะ
บ้านคนอื่น
บ้านคนอื่นเนาะค่ะ คุณแม่ไปหยังคือได้ไปเห็นเขาสร้างบ้าน
ก็ความฝันก็ไปเรื่อยเรื่อยเที่ยวไปเรื่อย
ไปหาเที่ยวบ่คะ
ไปหาเที่ยว
อ๋อ เพิ่นไปเที่ยวเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไปเที่ยว
เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเที่ยว
ก็คิดว่างวดนี้ก็สิหมานอีกแม่นบ่คะคุณแม่
ก็คิดว่าอยู่นั่นล่ะคันมีดวง
เพราะว่างวดที่แล้วก็ฝันเห็นเขาสร้างบ้านเนาะค่ะก็หมาน
ค่ะ เพิ่น ค่ะเพิ่นมีดวงอยู่แล้วเนาะ เพิ่นเคยถูกเลขมาหลายงวดแล้ว
เกินนี่มักหาแม่นบ่ค่ะ
มักห้านี่ล่ะ
หามาแม่นบ่ค่ะ
คิดว่าห้ามา
ค่ะ มักหาหามาฝันเห็นบ้านแบบเก่าเนาะรักหาเนาะค่ะ
แม่น
บัดนี้ห้านี่ถ้าให้คุณแม่ตีความฝันว่าเห็นเขาสร้างบ้านสร้างหยัง คุณแม่สิเอาหยังใส่ห้าคะ
ก็บ่ทันได้อันนี้ล่ะ บ่ทันมีอีกตัวหนึ่ง
คุณยายบ่ทันมีอีกตัวหนึ่ง
<chuckles> อีกตัวหนึ่งบ่ทันมีอยู่
ค่ะ
แต่ว่า
รอใกล้ๆมื้อก่อน
ค่ะ
ค่ะ
บักห่าฝันอีก <chuckles>
อันอายุคุณแม่นี่เท่าใดคะ
บ้านนี้มันน้ำหยังหึ
อายุ60พอดี
ฮะคุณยาย
อายุ
ฮะ
เพิ่น60
บ้านนี้น้ำหยังหึบ้านเลขที่ของคุณยาย
บ้านเลขที่บ่
ค่ะ
เท่าใดน้อ 17บ่ฮึ
17บ่
7
บ้านเลขที่17เนาะค่ะ
ค่ะ
อายุก็60
อายุ 60ค่ะ
อายุ60
แต่ว่าคุณแม่นี่งวดนี้นี่มักห้า
มักแต่ห้านี่ล่ะ <chuckles> จักสิเอาหยังใส่ต้องรอใกล้ๆมื้อออกพู้นล่ะ
แรงแม่นบ่คะ แต่ว่าจักสิเอาหยังใส่ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งค่ะ
จั่งสิตัดสินใจ <chuckles>
ว่าบ้านนี้มันแปลเป็นตัวใด
ให้ผู้ชมเพิ่นแปลช่วยเนาะ
แปลเป็นห้านั่นล่ะ
ค่ะ ก็แปลช่วยคุณแม่เพิ่นแหน่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคุณแม่นี่เพิ่นมักห้าคักล่ะค่ะ
เพิ่นแปลบ่เป็นเนาะเพิ่นได้แต่หา
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันเห็นบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังหนึ่งหลังใหญ่ชั้นหนึ่งก็สิบ่หนึ่งบ่คะคุณแม่
เนาะ
<chuckles> หรือ 10 10 15บ่ฮึ
ก็สิ 15 ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
มองอยู่ในลอตเตอรี่อยู่
ค่ะ
1551ค่ะ
พ้ออยู่ เจออยู่
ค่ะ
พ่ออยู่แม่นบ่
เจออยู่หากบ่ทันหยิบ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
<chuckles> 15 <chuckles>
เพราะว่ามันบ้านหลังหนึ่งเนาะค่ะ
เนาะ บ้านหลัง
แม่น
มันก็บ่แม่นหลายหลัง หลังใหญ่พร้อมก็อาจ งวดนี้อาจสิมา15บัดห่าคุณแม่ก็สิได้บ้านหลังใหญ่คือความฝันก็เป็นได้เดะเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บัดความฝันของคุณแม่นี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่ ฝันเท่านั้นล่ะแค่นั้นล่ะ
ฝันเท่านี้เนาะ แต่ว่างวดนี้ก็คิดว่าสิมีโชคอีกแท้ๆล่ะค่ะเนาะค่ะ เพราะว่าฝัน
แต่ว่ามันบ่ทันใกล้มื้อมันดอก <chuckles>
ค่ะท่านผู้ชมมาแปลน้ำกันเด้อค่ะ
ยังอีก
คุณยาย มักหา
ก็ให้ท่านผู้ชมแปลเบิ่งค่ะ
แปลน้ำคุณยายเฮา
อืม
แปล
หามาคนละ
ฝันเห็นบ้านเนาะ สิเป็นตัวใด
สิเป็นตัวใดก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งค่ะ
แปลซอยกันเด้อค่ะ
ความฝันของคุณแม่เพิ่นก็ฝันสั้นๆส่ำนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่างวดที่แล้วเพิ่นก็ฝันแบบนี้เพิ่นก็หมานค่ะ งวดนี้ก็ต้องหมานอีกแน่นอนล่ะค่ะ
ความฝันของคุณยายเนาะ
ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชม มาสรุปตัวเลขของแม่อินค่ะ งวดที่แล้วแม่อินเพิ่นก็หมานค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าคนมาเห็นคนสร้างบ้านค่ะ สร้างบ้านสร้างเรือนหลังบักใหญ่ค่ะ ตื่นขึ้นมาเพิ่นก็ไปเล่นกับข้างบ้านค่ะ เพิ่นก็ว่าข้างบ้านนี่ฝันว่ารถหาย ทะเบียนรถก็5335แม่อินเพิ่นก็มักเลข5335พอดีค่ะ เพิ่นก็เลยได้ลอตเตอรี่สองใบค่ะ วันมางวดนี้แม่อินก็ฝันค่ะ ฝันแบบเก่าเลยค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าเห็นคนสร้างบ้านค่ะ สร้างบ้านหลังบักใหญ่เป็นบ้านชั้นเดียว แม่อินเพิ่นก็เลยว่า งวดที่แล้วก็ฝันแบบนี้ก็หมาน งวดนี้ก็สิหมานอีกล่ะค่ะท่านผู้ชม บ้านแม่อินเพิ่นก็เลยว่า งวดนี้เพิ่นมักห้าแรงค่ะ ห้านี่มาอีกแท้ๆเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่า ห้ามักห้า บ้านหลังหนึ่งก็เลยเป็น51อายุของแม่อินก็60ปีค่ะ บ้านเลขที่เพิ่นก็17งวดประจำวันที่16สิงหาคม 2566 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภ ร่ำรวย ร่ำรวย เฮงเฮงปังปัง กับความฝันของแม่อินกันทุกคนเนาะค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากชื่อเสียงนุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ